สวัสดีค่ะ เบญจรัตน์ ตันตศิรินนะคะ เป็น ซี เอฟ โอ ของอ่า Mercedes-Benz แอทต้า ออโต้เฮ้าส์ ค่ะ
ค่ะ ชื่อโอ จิตติรัตน์ ตันตศิรินนะคะ เป็นผู้บริหารบริษัท แอทต้า ออโต้เฮ้าส์ Thailand First Mercedes-Benz Automotive Digital Space ค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับผมเชิญสื่อมวลชนมาร่วมกิจกรรมอะไรครับ
อ่า วันนี้เชิญสื่อมวลชนมาอ่าเราอยากจะพูดคุยกับสื่อมวลชนให้ข้อมูลเกี่ยวกับ แอทต้า ออโต้เฮ้าส์ ถึงผลงานสองปีที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็มีแคมเปญดีๆที่จะอ่าอยากจะบอกพี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนทุกคนนะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วแคมเปญนี้ค่ะ เป็นแคมเปญที่เรา เรียกว่าเป็นแคมเปญยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เปิดศูนย์บริการมาเลย แล้วก็เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีที่ทุกอย่างเริ่มจะขยับขยายแล้ว แล้วก็เห็นว่าลูกค้าเนี่ยเริ่มมีการตอบรับที่ดีมาก ตั้งแต่เราเปิดศูนย์บริการมา สอง ปี เราได้รับรางวัลมากมายทั้งเรื่องของความพึงพอใจลูกค้าอันดับหนึ่ง สอง ปีซ้อน แล้วก็ในเรื่องของยอดขายที่เป็นอันดับหนึ่ง สอง ปีซ้อนเหมือนกันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีนี้เราอยากจะขอบคุณลูกค้าจากใจจริงในความไว้วางใจ เพราะว่าความสำเร็จเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้ลูกค้าของพวกเราแล้วก็ทีมงานที่เป็นจุดสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรให้สู่ความสำเร็จแบบนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นแคมเปญที่จะให้ลูกค้าจองรถยนต์ สามารถที่จะจองรถยนต์หนึ่งคันแล้วก็ลุ้นรับ
ใช่จองรถ รุ่นใดก็ได้นะคะ ลุ้นรับ
ค่ะ
The New C Class ค่ะอ่ารุ่น ซี สองสองศูนย์ ดี เอ็ม จี มูลค่า สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทไปเลยค่ะ
ซึ่งจะบอกว่าเป็นตัวที่ใหม่ล่าสุดแล้วก็ฮอตที่สุด ซึ่งเราเอามาให้ลูกค้าลุ้นรับโชคเป็นผู้โชคดีหนึ่งเดียวของ แอทต้า ออโต้เฮ้าส์ แล้วก็เบนซ์ตลิ่งชันเลยค่ะ เมื่อลูกค้าจองรถ Mercedes-Benz รุ่นใดก็ได้ในช่วงนี้ถึงมิถุนายนนะคะ ก็จะสามารถมีสิทธิ์เป็นหนึ่งในสามร้อยท่านที่จะได้รับโชคดีๆแบบนี้ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ไม่ได้รับรถยนต์ Mercedes-Benz The New C-Class เนี่ย เราก็จะให้ Service Voucher อีก ห้าหมื่น บาท คืนกำไรกลับไปเช่นเดียวกันค่ะ
ก็คือว่ามีแต่ได้กับได้นะคะ
คิดว่าคิดว่าสองปีที่เราประสบความสำเร็จมาตรงเนี้ยจุดเด่นของเราเนี่ยครับกับเทียบกับ ใน ทุกๆยี่ห้อแล้วก็ในโชว์รูมที่เป็นเครือของเบนซ์ด้วยกันเนี่ยจุดเด่นของเราคิดว่าจุดเด่นของเราที่สุดคืออะไรครับ
ค่ะ ก็จุดเด่นของ แอทต้า ออโต้เฮ้าส์ นะคะ ถ้ามองของภายในองค์กรเองก็จะเป็นเรื่องคนค่ะ เป็นทีมงาน ส่วนถ้าเกิดว่าอ่าเป็นกับทางภายนอกองค์กรก็จะเป็นอ่าการทำ partnership กับทางแบรนด์ต่างๆอะค่ะ ตอนนี้ที่เราทำก็จะมีอ่าทั้งแบรนด์ที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ก็ดี หรือว่าแบรนด์ที่เกี่ยวกับอ่าอ่ายานยนต์เองก็ดีค่ะ ส่วนถ้าถ้าเกิดว่าเป็นในองค์กรเราเนี่ย เราก็จะเน้นในเรื่องของการ training คน การให้คุณค่าของแต่ละคน แล้วก็การทำ diversity and inclusion ที่มองว่าทุกๆคนนะคะ มีความแตกต่าง แต่ว่าก็สามารถมีความ ได้รับความเท่าเทียมกันได้เหมือนกันค่ะ
คือเรามองว่าในอนาคตอะค่ะเราคงไม่ได้สามารถที่จะเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จอยู่ได้เพียงใครคนใดคนหนึ่งหรือคนเดียวแล้วเรามองว่าเทคโนโลยีจะเข้ามามีบทบาทแล้วก็ความแตกต่างหลากหลายของแต่ละบุคคลเนี่ยเรามองว่ามันเป็นสิ่งสวยงามการที่ แอทต้า ออโต้เฮ้าส์ เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้สิ่งเหล่านั้นน่ะทั้ง เอ ไอ เทคโนโลยีแล้วก็แต่ละบุคคลเนี่ยอยู่ร่วมกันได้ในโลกใบนี้อย่างสร้างสรรค์แล้วก็ยั่งยืนเพราะฉะนั้นมิติของการจัดการของเราอ่ะจะคำนึงถึงเรื่องทั้งสิ่งแวดล้อมเรื่องของผู้คนที่ให้ทุกคนอ่ะสามารถอยู่ร่วมกันได้ในหลาย generation โดยที่เราเอาเทคโนโลยีมาคิดค้นเป็นนวัตนวัตกรรมการบริการที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของแต่ละบุคคลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Drop and Go ที่ลูกค้าสามารถเข้ามาใช้บริการได้มีเพียงแค่ทิ้งกุญแจไว้และที่เหลือจะเป็นระบบออนไลน์ทั้งหมดลูกค้าก็สามารถไปที่ไหนต่อก็ได้รวมถึงเรื่องของ Virtual Showroom เองที่ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้าสามารถเข้าไปค้นหาข้อมูลสินค้าแล้วก็บริการต่างๆได้ทุกที่ทุกเวลาทั่วโลกเลยแล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีการทำ partnership กับที่อื่นๆอีกนะคะซึ่งเรามองว่า partnership อาจจะเป็นส่วนสำคัญทำให้การเติบโตของ แอทต้า ไม่หยุดแค่ในประเทศสามารถไปได้ในระดับโลกค่ะ
ทีนี้ในส่วนของเราเนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นบริษัทลูกของเบนซ์ตลิ่งชันที่มีขนาดใหญ่อยู่แล้วถูกไหมครับทีนี้ในส่วนของ dealer ที่เป็นเบนซ์ตลิ่งชันเขามีส่วนสนับสนุนและผลักดันให้เราเป็นตรงจุดนี้ยังไงบ้าง
ก็ เบนซ์ตลิ่งชันเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยดีกว่า เพราะว่าทุกๆอย่างคือเราเริ่มต้นที่เบนซ์ตลิ่งชัน ไม่ว่าจะเป็นความตั้งใจหรือว่า inspiration อะไรต่างๆ ก็คือมาจากที่ทางเบนซ์ตลิ่งชันที่เราปูมา แล้วก็ การประสบการณ์เองก็ดี ทีมงานเองที่มีความเชี่ยวชาญและความชำนาญเองก็ดี คือทางบริษัทเบนซ์ตลิ่งชันมีส่วนช่วยมากๆค่ะ ที่ทำให้เกิด แอทต้า ออโต้เฮ้าส์ ในวันนี้ค่ะก็
คือเรามองว่าเบนซ์ตลิ่งชันเนี่ยเหมือนเป็น Original Service
ค่ะ
ต่างๆของ Mercedes-Benz ถ้าเกิดว่าไปที่เบนซ์ตลิ่งชันเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็น Original Service เรียกว่าครบวงจรที่เกี่ยวกับ Mercedes-Benz เลย แอทต้า ออโต้เฮ้าส์ จะเข้ามาเรียกว่าจะเป็นบริษัทลูกก็ไม่เชิงนะคะเป็นเหมือนอีกหนึ่งโชว์รูมที่เข้ามาทำ extended version ของเบนซ์ตลิ่งชันเข้ามาซึ่ง extended เนี้ยจะ extended plus เข้าไปในเรื่องของ digital solution กับ digital experience ต่างๆอย่างที่อย่างที่เล่าให้ฟังค่ะ
แล้วกับสถานการณ์ตอนนี้ที่เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของโรคระบาดนะครับในส่วนของเรานี่พร้อมจะปรับกลยุทธ์ในการสู้ศึกยังไงบ้าง
กลยุทธ์เรามองว่ามันเป็นอะไรที่มันต้องปรับไปตามสถานการณ์ของโลกและสถานการณ์ตลาดนะคะ คือที่ผ่านมาสองปีนี้เราปรับเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการตอบสนองความต้องการของลูกค้า ลูกค้าเองก็ต้องการความปลอดภัย ไม่ต้องการที่จะมาเสี่ยง เราก็ให้บริการเกี่ยวกับการ contactless หรือว่า drop off ที่เมื่อกี้คุณโอได้แจ้งไปก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณจะมาออกจากบ้านตอนช่วง สองทุ่ม สามทุ่ม คือคุณสามารถ drop off ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
มี call center ด้วย
แล้วก็มี call center ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย และณวันนี้เราก็มี วี อาร์ Showroom แล้วที่ลูกค้าไม่จำเป็นต้องเดินทางเข้ามาที่โชว์รูมก็ได้ แต่สามารถอยู่ที่บ้านก็ได้ อยู่ที่ทำงานหรือว่าอยู่ต่างประเทศ อยู่ที่ไหนคุณก็สามารถเข้ามาเข้าถึง แอทต้า ออโต้เฮ้าส์ของเราได้ตลอดเวลาค่ะ
เราก็มีการเตรียมเรื่องของ Facility ต่างๆนะคะ ให้พร้อมที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลง เรียกว่าครั้งใหญ่ของวงการยานยนต์ เรียกว่าทั่วโลกก็คือการเข้ามาของรถยนต์ไฟฟ้า เครื่องยนต์ที่เป็น Single Engine เนี่ยก็จะถูกทดแทนบางส่วนด้วยรถยนต์ไฟฟ้า ทั้ง Facility ของ แอทต้า ออโต้เฮ้าส์ เองอ่ะในส่วนของ Workshop อ่ะก็ได้ติดตั้งเรื่องของการพื้นที่ การไฟฟ้าสถิตทำให้ช่างเขาเองอ่ะปลอดภัย แล้วก็รองรับรถยนต์ไฟฟ้าที่จะเข้ามารวมถึงรถยนต์อื่นๆในแบรนด์อื่นๆที่กำลังช่วยกันผลักดันให้มลพิษทางสิ่งแวดล้อมมันลดลง แล้วก็การใช้รถยนต์ไฟฟ้าเกิดขึ้นจริงได้ในประเทศไทย ในส่วนของคนเองเราก็มีการ training ให้ช่างเราอ่ะเริ่มมีความรู้เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น รวมถึงการ train พนักงานขาย แล้วก็พนักงานต้อนรับต่างๆเนี่ยให้มีความรู้ความเข้าใจในการแนะนำผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายมากขึ้นเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยก็จะได้รับการบริการที่ตรงใจ แล้วก็มีคนที่สามารถเรียกว่าเป็นคู่คิด แล้วก็เรียกให้เรียกว่าให้คำแนะนำสินค้าได้อย่างถูกใจมากที่สุดอะค่ะ
สุดท้ายแล้วเราอยากจะฝากเชิญชวนลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมชมโชว์รูมแล้วก็มาพูดคุยกับทางสาขาใหม่ได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจจะเข้ามาที่โชว์รูม แอทต้า ออโต้เฮ้าส์ นะคะ ก็สามารถ Google ได้เลยค่ะ A W T A U T O H A U S ค่ะ ก็ Google ได้เลย หรือว่าจะเข้ามาเยี่ยมใช่
จะเข้าชม virtual showroom ก่อนก็ได้
หรือว่าจะเข้ามาทาง Virtual Showroom ก็ได้ค่ะ อ่า หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเชิญ อ่า เข้ามานะคะ เราก็มีพนักงานเตรียมพร้อมต้อนรับรวมถึง แอทต้า Bot ของเราด้วยค่ะ
ก็สามารถ add ไลน์ได้นะคะใน ไลน์ Official Account at แอทต้า ออโต้เฮ้าส์ นะคะ หรือว่าโทรมาที่ call center ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเราก็สามารถนัดหมายเข้ามาชมสินค้า นัดเข้ามารถเข้าซ่อมบริการหรือว่านัด test drive ก็ได้ แล้วก็อย่างที่เล่าไป สิบ ตาเห็นไม่เท่าเข้ามาดูเองนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนน่ะลองเข้ามาดูโชว์รูมรูปแบบใหม่ของ Mercedes-Benz ซึ่งที่ แอทต้ามีไฮไลท์อยู่หลายๆจุด โดยเฉพาะห้องส่งมอบที่เป็นไฮไลท์ของเราที่เราใส่เรื่องของ Projector Mapping แล้วก็ทำให้ Experience ของดิจิทัลเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วก็สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนก็อยากจะเชิญให้ลองเข้ามาสัมผัส ยังไม่ต้องเข้ามาซื้อรถก็ได้ค่ะ ลองเข้ามาทดลองใช้เทคโนโลยีของ Mercedes-Benz แล้วก็ลองมาดูว่าเดี๋ยวนี้รถยนต์ Mercedes-Benz เนี่ยมีความเฉลียวฉลาด แล้วก็ตอบโจทย์เราได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ